โอเคผมจะใช้ดาบเล่มนี้นะครับนะเป็นสีดำเงานะครับ ก็ใบดาบตัวนี้เขาแจ้งผมบอกว่าเปิดคมมาแล้วนะโอเคต่อไปจะมาลองเปิดคมมาเหมือนกันนะครับแต่ลองฟันดูมันจะฟันได้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะเป็นกล่องดาบ3ชุดนะครับตัวนี้รับคมมาแล้วนะครับก็จะมาทั้งกล่องทั้งชุดแบบนี้เลยเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ เห็นไหม ราคาถูกนะชุดนี้ก็ 1,500 รวมส่งนะครับเนาะ นี่เปิดมาก็ข้างในก็จะมี ดาบ3เล่มนะครับเป็นดาบ3ขนาดเลยนะครับ นี่ครับห่อพลาสติกมามีโฟม มาเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีชั้นวางแบบ3ชั้นให้นะ นี่เลยนะครับ โอเค ตามนี้นะครับนี่แกะออกมาก็จะมี ชั้นวางนะ <laughs> ชั้นวางแบบ3ชั้นนะครับเอาประกอบเองนะครับง่ายๆนะครับแค่ สุบลงไปนะครับ แบบนี้นะครับแค่สุบลงไปแบบนี้เนาะแล้วก็เอาวางได้เลยนะครับ มาเรามาดูดาบกัน ดาบเล่มแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นขนาดทันโตะนะครับ ฝักดาบตัวนี้สวยนะฝักดาบตัวนี้สวยเป็นสีดำด้านนะครับสีดำด้านผิวส้มแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็พันด้วยผ้า2สีนะครับเป็นน้ำเงินครีม แบบนี้ นี่ ตัวนี้เขาแจ้งมาเปิดคมมาแล้วนะเปิดคมจริงเปิดคมจริงเดี๋ยวท้ายคลิปผมไปทดสอบให้ดูตัวนี้สันหนากว่าตัวปกติเลยตัวนี้สันหนา8มิลนะครับ ค่อนข้างที่จะหนาค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าชุดก่อนๆเลย นะครับโอเคถือว่า มาดี ราคาถูกนะครับ 1,500นะครับได้ทั้ง3เล่มไปเลยมีชั้นวางแถมให้ ตัวที่2นะครับก็เป็นขนาดวากินะเหมือนกันเลยนะครับนี่ ฝักสีดำด้านผิวส้มนะครับพันด้วยเชือกสีน้ำเงินครีม เรามาดูใบดาบกันใบดาบก็ เปิดคมนะครับตัวนี้เปิดคมนะ เอานิ้วลูบดูมีคมนะครับ เป็นเหล็กคาร์บอนนะครับเหล็กคาร์บอนฮาร์มอนเทียมนะครับสันค่อนข้างที่จะหนาเลยนะสันไม่ได้ทำ slope นะครับ ตัดตรงแบบนี้เลย นะ โอเคเอาไม่ได้ใส่ฝัก ใส่ฝักก่อน ต่อไปนะครับก็เป็นขนาดคาตานะนะครับเอาออกจากถุงยางก่อน ไม่ชอบใส่ถุง โอเค นี่นะครับฝักดาบนะครับก็จะเป็นสีดำด้านผิวส้มเหมือนกัน ตามนี้นะ เชือกสีน้ำเงินครีมนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดคาตานะเนาะ ซึบะ fitting พวกนี้ก็จะเป็นอลลอยทั้งหมดนะ ไม่ต้องห่วงนะครับของราคาถูกก็จะได้ประมาณนี้แหละ เปิดคม นี่ เป็นเหล็กคาร์บอนฮาร์มอนเทียมนะครับไม่มีร่องเลือดนะสันหนา8มิลตัวหนักๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะหนักเอาเรื่องเหมือนกัน โอเค ก็จะมี ชั้นวางแถมให้นะครับ ชั้นวางแถมให้แบบนี้นะเอาไปวางเท่ๆกันเลยนะ นี่ วางแบบนี้ นะครับนี่ วางเท่ๆเลยนะครับแล้วก็มีสีอื่นนะ เดี๋ยวให้ดูครับมี3กล่องมีมา3กล่องเป็นแบบเปิดคมนะครับ กล่องอื่นก็จะเป็นสี ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะ นี่นะครับ นี่ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินลายมังกร เห็นไหม3ขนาดเหมือนกันนะครับขอไม่แกะก็แล้วกันนะเอาให้ดูแค่นี้ก่อน จะเอาให้ดูเป็นสีเป็นสีนะครับตัวนี้สีน้ำเงินแล้วก็มีสี ดำด้านนะ โอเค เปิดคมเหมือนกันแหละ แล้วก็ตัวนี้สี อ๋อตัวนี้สีดำเฮ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สีดำสวยเลย นะครับสีดำเงานะครับแล้วก็มีเป็นลาย จุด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  นี่ตัวนี้สวยตัวนี้สวย ใบดาบ เปิดคมตัวนี้คมเปิดคมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาฟันขวดน้ำให้ดูนะ ว่าเปิดคมจริงหรือเปล่านะครับเนาะก็เป็นดาบ เกรดวางโชว์นั่นแหละแต่เราเปิดคมให้ นะเราลับคมให้แล้วนะครับใครที่จะเอาไปฟันเล่นๆนะ ย้ำว่าฟันเล่นๆนะอย่าเอาไปฟันจริงจังนะฟันจริงจังไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นดาบสำหรับวางโชว์นะครับ เน้นราคาถูกได้ทั้ง3เล่มแถมชั้นวางให้ด้วยนะ 1,500 เองนะใครไม่จัดก็บ้าแล้วนะครับเนาะ3เล่ม 1,500 เองนะรีบมาจัดกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาไปฟันให้ดู ขอใช้ สีดำแบบนี้ก็แล้วกันนะฟันนะตัวนี้ก็ปล่อยลงๆตรงนี้ไปก่อนไปฟันหน้าร้านเลย นี่นะ นี่นะครับ ก็เป็นดาบ เป็นเหล็กคาร์บอนนะเป็นเหล็กคาร์บอนฮาร์มอนเทียมนะครับไม่มีร่องเลือดสันหนาอยู่ที่8มิลนะเปิดคมมาแล้วเขาบอกเปิดคมมาแล้วนะไม่รู้จะฟันได้จริงหรือเปล่า ลองก่อน สันค่อนข้างที่จะหนานะครับ ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะฟันแล้วไม่งอเหมือนกัน แต่อย่าไปฟันไม้นะครับถ้าฟันไม้ฟันไม่ได้นะ ฟันไม้นี่มีงอเหมือนกันนะเอาไป หัดฟันเหลือไปวางโชว์เล่นๆนะครับพวกนี้นะก็ของราคาถูกก็เปิดคมมาแล้วเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ นะ มาเข้ามาในร้านก่อนร้อน ฮ้อนมากเลย มันฮ้อนมากเลย เดี๋ยวก่อนขอเช็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวลองขอลองอีกเล่มหนึ่งได้ปะ ขอสีอะไรดี สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนี่ก็แล้วกันนะครับไปลองดูอีกที ขอลองอีกขวด นะจริงๆเป็นดาบสำหรับโชว์นะครับ เห็นไหม เขาบอกเปิดคมมานะครับก็ คมในระดับหนึ่งนะครับเนาะมันจะรับคมแข็งเหมือน T10 ไม่ได้นะถ้า T10 แบบมันจะคมแบบหวานเจี๊ยบๆเลยนะครับแต่พวกนี้เขาเปิดคมมา เอาไว้ ให้สำหรับคนที่บอกเขาอยากได้ของมันมีคมอ่ะ แต่เป็นงานสำหรับวางโชว์นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับฝากด้วยนะดาบชุด3เล่ม 1,500 บาทแถมชั้นวางให้ด้วยนะครับมีมาอยู่3แบบนะตอนนี้เป็นแบบสำหรับเปิดคมมาแล้วนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ฮ้อนมากเลย ฮ้อนไหม